สวัสดีครับ พบกับ FreeBuds SE 2 จาก Huawei เป็นหูฟัง True Wireless ราคาถูกนะครับ เพียง 799 บาทในช่วง Early Bird ท่านเองนะครับก็กดซื้อให้ทันในช่วงวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ จุดขายของเขาอยู่ที่แบตเตอรี่ที่อึดนะครับ เมื่อใช้คู่กับเคสชาร์จเนี่ยนานถึง 40 ชั่วโมงเลยคือมากกว่า 1 วันซะอีก แล้วก็เรื่องของน้ำหนักเบาเพียง 3.8 กรัม เชื่อมต่อได้ง่ายผ่าน Huawei AI Life นะครับ มีลูกเล่นใช้งานพอสมควรเลย ซึ่งในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ซึ่งก็จะเจอกับตัวตลับชาร์จนะครับ มีสาย USB Type C แถมมาให้ด้วย รวมถึงคู่มือการใช้งานนะครับ แต่ไม่มีจุกหูฟังนะ เพราะตัวนี้ไม่ใช่ In-ear นะ เป็น Open Fit ที่สวมใส่ได้ง่ายครับ แล้วก็ตัวตลับชาร์จเนี่ยต้องบอกว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กทีเดียวนะครับ น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับ ใส่กระเป๋ากางเกง ใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อ เป็น Type C นะ สามารถต่อ power bank หรือต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อทำการชาร์จได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกดี แล้วก็มีเรื่องของการเปิดที่ง่ายนะครับ ใช้มือเดียวปาดขึ้นได้เลยนะครับ เวลาเราเปิดปิดก็สามารถทำได้ง่าย แล้วก็มีไฟ LED แสดงผลด้านล่างนะครับ คือเปิดฝาออกมา มันจะไฟกระพริบกระพริบแบบนี้ คุณสามารถทำ connection ได้เลย ซึ่งตัวหูฟังจะเป็นแบบ Open Fit นะครับ มีการรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้รองรับ Bluetooth 5.3 แล้วก็มีไมค์1ตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Dual ไมค์นะ ไมค์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สามารถสวมใส่ได้ค่อนข้างสะดวกนะ เพราะตัวนี้น้ำหนักเบาจริงๆ เบาอย่างที่เขาโม้ไว้เลยนะครับ คือ 2 ข้าง 3.8 กรัม การเชื่อมต่อเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ เพียงเชื่อมต่อกับ Bluetooth ปกติเลย จะเป็น Huawei จะเป็นแบรนด์อื่นๆก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ setting อะไรต่างๆ ได้ในแบบพื้นฐานนะ แต่ถ้าต้องการเซตแบบเยอะกว่าเดิม สามารถลงแอปพลิเคชัน Huawei AI Life ได้นะครับ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย ก็จะสามารถตั้งค่าอัพเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะครับ เห็นหูฟังแบบนี้มีเฟิร์มแวร์ให้อัพด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลย คือมันมีsetting ต่างๆ อย่าง Equalizer ด้วยนะครับ ปรับพวกโทนเสียงต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ จะมีอยู่ 4 preset ด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องของ gesture นะครับ สามารถแตะลูดเพื่อบังคับตัวหูฟังได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น gesture พื้นฐาน การสวมใส่ก็ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ อย่างที่บอกคือน้ำหนักมันเบามากๆนะครับ เพียง 4 กรัมบวกลบ โทนเสียงจะเป็นแบบ flat นะครับ จะไม่ค่อยแบบมีเบสอะไรมากนักนะครับ ซึ่งเป็นข้อจำกัดของพวกหูฟัง Open Fit นะ รวมถึงไมค์ตัวเดียวเนี่ยทำให้การคุยในที่สาธารณะเนี่ยมันทำ noise cancellation ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็แนะนำนะสำหรับใครที่ใช้งานค่อนข้างหนักในการสนทนาเนี่ยก็ลองดูรุ่นอื่นๆได้นะครับ อย่าง FreeBuds 5i เนี่ยผมว่ามันเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆนะครับ ดูจากตารางที่เปรียบเทียบนะครับ ฟีเจอร์เขาเยอะเลย ถ้าต้องการแบตอึดยังไง FreeBuds SE 2 ก็ยังเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ คือใช้คู่กับตลับชาร์จเนี่ยมากกว่า 24 ชั่วโมง สูงสุดถึง 40 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 799 บาทในช่วง Early Bird นะครับ แล้วเขาแถม Storage Bag ให้ด้วยนะครับ กดใส่ตะกร้าได้เลยนะครับ แล้วก็รอจ่ายตังค์วันที่ 9 เดือน 9 ทั้งบน Shopee และก็ Lazada ตามลิงก์ครับสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้